วันนี้จะมาโชว์วิธีการลบที่ติด copyright ใน YouTube นะคะ ว่าเราจะลบยังไง โดยที่ไม่ต้องลบทั้งคลิป เราจะลบแต่ตรง part ที่มันติดลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วมันมีสองวิธีนะคะที่เราจะเช็คว่าเช็คตรงไหน แล้วจะรู้ได้ไหมได้ยังไงว่าเราผิดติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคนมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไหมโชว์ให้ดูค่ะ โอเคค่ะทุกคน รับปากเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับคลิปไลฟ์สดของ YouTube นะคะ ถ้าใครติด copyright เนี่ย ก็ให้เข้าไป apply แค่ลบตรงตรง segment หรือว่าตรงที่มันผิดได้นะคะ ไม่ต้องลบทั้งคลิปนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปใน YouTube Studio เราเลยค่ะ นะคะ ใน YouTube Studio แล้วก็เราก็เข้าไปตรงข้างซ้ายมือที่มันมีคำว่า Content เนี่ยนะคะ ซ้ายมือ เสร็จแล้ว คลิปไลฟ์สดต่างๆ มันก็จะขึ้นมาโชว์นะคะ แล้วก็เราก็ไล่ดูว่าคลิปไหนอันไหนที่มันผิดกฎ นี่ไงคะของพี่ไหมมันก็มีคลิปนี้คลิปที่สองเนี่ยมันบอกว่า copyright ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเอาเมาส์ cursor hop ไปค่ะ ยังไม่ต้องคลิกนะคะ ยังไม่ต้องกด พอเรา hop เข้าไปเนี่ย แล้วมันก็จะบอกว่า see detail แล้วก็กดเข้าไปเลย see detail แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงหน้านี้นะคะ ทุกคน เนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ overview หน้านี้ใช่ไหมว่ามันมีอะไรผิด ถ้ามันมีเสียงเล็ดลอดหรือมีอะไรเนาะเนี่ยของพี่ไหมมันมีเพลงนี้ เพลงบอกว่าย่านบ่มีชาติหน้า เออ นี่มันผิดกฎเนาะ ผิดกฎ แล้วเขาก็จะถามเราว่า จะให้ select action เออ แล้วก็กดไปเลย select action เออ พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะทุกคน มันก็จะขึ้นมาหน้านี้แล้วเราก็เช็คดู อันนี้บอกว่าลบวิดีโอไหม ฉันจะไม่ลบนะ เออ อย่าลบอันนี้ อันที่สองนี่เขาบอกว่าให้เลือกเอาเพลงอื่นขึ้นมาไหม ก็แล้วแต่นะคะ แต่พี่ไหมไม่ทำ ในกรณีนี้พี่ไหมจะมาโชว์ trim segment นะคะ แล้วก็กดเข้าเลย กดไปเลย trim ก็คือตัดแต่ part ตรงที่มันผิด เสร็จแล้วเราก็กด continue นะคะ อ่ากด continue แล้วเขาก็จัดการให้เราอยู่ค่ะ เขาจะ trim แต่ตรงที่มันผิดนะคะ เห็นไหม แล้วนี่คือ part เพลงหรือเสียงที่มันเล็ดลอดเข้ามาที่มันผิดค่ะ เออเขาก็บอก trim the claim part of your video เออ นั่นแหละ เขาก็กำลัง trim ให้อยู่นะคะทุกคน แล้วเราก็กด save save แล้วเขาก็ขึ้นมาอีกว่า พร้อมที่จะ trim หรือยัง เออ เราก็บอก trim เลย กดตรง trim ไปเลย เห็นไหม เขาก็กำลัง trim ให้เราอยู่ เออ เนี่ยเขาก็กำลังจัดการให้เราอยู่ เราไม่ต้องทำอะไรอีกทั้งนั้น ก็ต้องอ่าพอเรา apply เสร็จ เขาก็บอกว่าวิดีโอ copyright detail แล้วก็วิดีโอ edit ก็ยัง progress อยู่นะคะ เขาบอกว่า this progress เขาบอกว่าการจัดการนี้อาจจะใช้เวลายาวๆสักหน่อย แล้วก็คุณจะออกไปก็ได้ แล้วก็กลับเข้ามาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ เออเราไม่ต้องเปิดทิ้งไว้ก็ได้ เดี๋ยวกลับเข้ามาเช็คได้ค่ะ โอเคจ้ะ แล้วนี่ก็วันก่อนคลิปนี้ก็ อ่า ก็ติดค่ะ เพราะมันมีเสียงเพลง แล้วอันนี้มันก็โอเคแล้วมันไม่มีอะไรติดแล้วเห็นไหม มันก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม แต่ว่าอันนี้ที่ทำเมื่อวาน อ่า ที่เรา apply ไปเมื่อกี้มันก็ยังขึ้นอยู่นะคะ มันใช้เวลานะคะ เราก็ต้องกลับเข้าไปเช็คอีกทีหลังนะคะ แต่ขอเตือนไม่ใช่ทุกคลิปที่จะตัดได้ค่ะ เราต้องเช็คกลับเข้าไปเช็คอีกนะคะ ถ้าคำว่า copyright มันหายไปมันก็ใช้ได้นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะที่รับชม